มีคนลาวหลายๆ คนเนาะมาคอมเมนต์ขอบใจประเทศไทย ขอบคุณประเทศไทยหลายๆ เนาะที่ช่วยเหลือเด็กน้อยลาวเนาะ ก็คือเฮาฮู้กันแล้วเนาะ เฮาก็ต้องยอมรับเนาะว่าประเทศเฮาเครื่องไม้เครื่องมือเนาะ เกี่ยวกับมันก็บ่ค่อยทันสมัยปานใดเนาะ ก็ยอมรับเนาะ รวยนะก็ยังบินมารักษาที่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะหมอประเทศไทย หมอเพิ่นเก่งเนาะ เองเนาะ บ่าวนาก็อยากขอบมุกขอบใจหรือว่าขอบคุณมากๆ ครับ สำหรับเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นกับน้องคนลาวอายุ 7 เดือนนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย ตอนนี้อยู่กับช่องนานา บ่าวนาเชื่อว่าเมื่อวานนี้ทุกคนน่าสิเห็นภาพที่ประทับใจภาพหนึ่งเนาะ ก็คือรถพยาบาลเนาะ เพิ่นได้ส่งเด็กน้อยอายุ 7 เดือนเนาะ เป็นคนลาวเนาะ เพิ่นส่งจากหนองคายมาถึงกรุงเทพมหานคร ก็คือเพิ่นส่งมาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ แล้วก็เพิ่นเดินทางมาแบบไกลแฮงเนาะ จากหนองคายมากรุงเทพนี่ใช้เวลาก็หลายชั่วโมงเนาะ โอ้ หลายร้อยกิโลได้พี่น้อง ตั้งแต่ประมาณตามข่าวนะ เพิ่นว่า 500-600 หรือ 700 กิโลเมตรเนาะ กว่าสิมาฮอดเนาะ และทีนี้ข่าวดังกล่าวเนาะ บ่าวนาเชื่อว่าหลายๆ คนเห็นก็คือแบบประทับใจ แล้วก็มีคนลาวหลายๆ คนเนาะมาคอมเมนต์ขอบใจประเทศไทย ขอบคุณไทยหลายๆ เนาะที่ช่วยเหลือเด็กน้อยลาวเนาะ ก็คือเฮาฮู้กันแล้วเนาะ เฮาก็ต้องยอมรับเนาะว่าประเทศเฮาเครื่องไม้เครื่องมือเนาะ เกี่ยวกับมันก็บ่ค่อยทันสมัยปานใดเนาะ ก็ยอมรับเนาะ การแบบเปลี่ยนหัวใจมันต้องใช้ แล้วยังต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญจริงๆ เนาะ การรักษาเนาะ ก็ยอมรับว่าโรงพยาบาลไทยหรือว่าแพทย์หมอไทยนี่เพิ่นเก่งแฮงเนาะ อันนี้คือบ่าวนาเบิ่งๆ มาได้ยินข่าวมาเพิ่นว่า ขนาดประเทศที่เจริญหรือว่าประเทศที่แบบว่ารวยนะ ก็ยังบินมารักษาที่ประเทศไทยนะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะหมอประเทศไทย หมอเพิ่นเก่งเนาะ ก็คือในช่องของบ่าวนาเองเนาะ บ่าวนาก็อยากขอบมุกขอบใจหรือว่าขอบคุณมากๆ ครับ สำหรับเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นกับน้องคนลาวอายุ 7 เดือนนะครับ แล้วก็บ่าวนาได้ยินว่าบ่แม่นคนแรกเนาะพี่น้องที่ว่าได้มารักษาแบบซี้เนาะ ที่ผ่านมาก็มีคือกันเนาะ แต่ว่าเพิ่นรักษาแล้วก็เพิ่นก็นำส่งกลับประเทศลาวเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เป็นภาพที่ประทับใจแฮงเนาะ ประทับใจแฮงเนาะ ก็เป็นโครงการดีๆ เนาะ ชื่อโครงการเพิ่นก็เป็นโครงการฮักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงเนาะ คือแบบเป็นโครงการดีๆ เนาะ ระหว่างลาวกับไทยเนาะ จับมือกันเนาะ ก็เป็นสภากาชาดไทย หรือว่าเป็นโรงพยาบาลไทย หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องของไทยเนาะ จับมือกับทางการลาวเฮาเนาะ บ่าวนาแบบขอบใจหลายๆ ขอบใจอีกเทื่อหนึ่งเนาะ และสิบอกว่าบ่าวนาก็เป็นคนหนึ่งเนาะ ลูกบ่าวนานะ ที่ได้เกิดจากโรงพยาบาลนี่เนาะ โรงพยาบาลจุฬานี่ ลูกบ่าวนาเกิดโรงพยาบาลจุฬาเนาะ คือบ่าวนาเคยเฮ็ดคลิปเนาะ ไปเบิ่งกันได้เนาะ คลิปเก่าๆ เนาะ ที่บ่าวนาเคยเว้าเกี่ยวกับโรงพยาบาลนี่เนาะ บ่าวนาประทับใจ แล้วก็ลูกบ่าวนาเนาะ ก็เคยได้รับการช่วยเหลือเนาะ จากโรงพยาบาลนี่เนาะ คือเพิ่นได้ออกค่าใช้จ่ายให้ลูกบ่าวนาในช่วงหนึ่งเนาะ ส่วนหนึ่งเนาะ เฮ็ดให้บ่าวนาแบบซึ้งแฮง เว้าบ่ออกเลยเนาะ แบบประทับใจแฮงเนาะ เลยบ่าวนามีความคิดว่าตัวบ่าวนาเองนี่ บ่าวนาอยากสิตอบแทนหยังสักอย่างเนาะ แต่ว่าบ่าวนาบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้หรือบ่นะพี่น้อง ก็คือบ่าวนาอยากบริจาคเลือด บริจาคเลือดตัวบ่าวนาเองนะพี่น้อง ให้กับสภากาชาดไทยเนาะ คือโรงพยาบาลจุฬานี่แหละ บ่าวนาอยากบริจาคเลือดเนาะ แต่ทีนี้เนาะ ความคิดนี่บ่าวนาคิดมาตั้งนานเฮิงแล้ว บ่าวนาก็พยายามหาข้อมูลว่าคนต่างชาติหรือคนต่างด้าวอย่างบ่าวนานี่สามารถบริจาคเลือดได้บ่ ถ้าบริจาคเลือดได้คอมเมนต์บอกบ่าวนาได้เด้อเนาะ เฮาต้องเตรียมหยังแหน่เนาะ สำหรับคนต่างชาตินะพี่น้อง บ่าวนาบ่แน่ใจเนาะ บ่าวนาแบบว่าไปบริจาคได้หรือบ่นะพี่น้อง บ่าวนาอยากบริจาค ได้บริจาคเลือดจริงๆ เนาะ จากใจจริงๆ เนาะ ถ้าบริจาคเลือดได้เนาะ บ่าวนาสิไปไวๆ นี่แหละ บ่าวนาสิไปบริจาคเนาะ ให้กับช่วยเหลือคนอื่นเนาะ คือว่าเฮาได้รับความช่วยเหลือเนาะ บ่ว่าเป็น คือคนลาวนี่ได้รับความช่วยเหลือจากคนไทยเนาะ ได้รับความช่วยเหลือจาก คือลูกบ่าวนาเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือจากท่านหมอไทย จากคนไทยเนาะ ก็คือว่าเพิ่นได้ออกค่าใช้จ่ายบางส่วนให้บ่าวนา ให้ลูกบ่าวนา จนลูกบ่าวนาใหญ่จน 5 ปีแล้วเนาะ ตอนนั้นลูกบ่าวนาประมาณขวบหนึ่งเนาะ จำบ่ผิดเนาะ ตอนลูกบ่าวนาไปโรงพยาบาลเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะ จนเพิ่นช่วยเหลือแหละพี่น้อง แต่ว่ารู้สึกประทับใจแฮง บ่าวนาก็เลยคิดว่าอยากตอบแทน คือตอบแทนอย่างอื่นบ่ได้อยู่แล้วเนาะ บ่าวนาบ่จักสิตอบแทนอิหยัง แต่ทีนี้บ่าวนาคิดว่า คิดดีแล้ว บ่าวนาอยากจะบริจาคเลือด เลือดบ่าวนาน่ะจะเป็นเลือดกรุ๊ปโอเด้อพี่น้อง มันจะเป็นเลือดกรุ๊ปโอเด้อ แต่ทีนี้บ่าวนาคิดว่าอยากไปบริจาคเนาะ แต่ว่าบ่าวนาบ่ฮู้ว่าสิบริจาคได้หรือบ่ เพราะว่าเฮาเป็นคนต่างด้าวนะ เป็นคนต่างชาตินะ มาใช้แรงงานอยู่ไทยเนาะ บ่าวนาก็เลยคิดว่าหาข้อมูลก่อน แล้วก็ถ้าผู้ใดมีข้อมูลเนาะ เกี่ยวกับแบบว่าคนต่างชาติ คือคนต่างด้าวนี่บริจาคเลือดได้บ่ คอมเมนต์บอกบ่าวนาแล้วเนาะ แล้วก็บ่าวนาอยากสิฮู้เนาะ ถ้าบริจาคได้เนาะ บ่าวนาก็สิไปบริจาคเด้อพี่น้องเด้อ ไปบริจาคเนาะ ก็ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้ามีโอกาสบ่าวนาก็สิลองสิละถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ ว่าบ่าวนาไปจริงเนาะ บ่ได้มาขี้ตั๋วเนาะ ถ้าบริจาคได้ก็เร็วๆ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่เกินเดือนนี้ดอก เดือนนี้หรือเดือนหน้าเนาะแม่เนาะ ถ้าไวๆ ก็ได้ เดือนนี้กับเดือนหน้านี่แหละ ถ้าว่าบริจาคได้นะ บ่าวนาสิบริจาค ถ้าบริจาคบ่ได้ก็บ่าวนาก็บ่จักคือกันเนาะ เนาะ ก็มาเว้าต่อนะแม่เนาะ เรื่องความประทับใจนี่เนาะ บ่าวนาเบิ่งแล้วบ่าวนารู้สึกน้ำตาไหลเนาะ เนาะ แล้วก็มีคนลาวหลายๆ คนมาคอมเมนต์เนาะ ขอบคุณคนไทย ขอบใจท่านหมอไทยเนาะ ขอบใจหลายๆ เนาะ แบบว่าเรื่องราวดีๆ เนาะ บ่าวนาอยากให้คนเฮ็ดหลายๆ เนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆ ระหว่างไทยกับลาวเนาะ บ่าวนาบ่อยากให้เฮ็ดสร้างความแตกแยก เอาแหละ มันสิมีทั้งคนลาวคนไทยเนาะ เว้ากันไปเว้ากันมา แต่สุดท้ายเนาะ การช่วยเหลือเนาะ บ่าวนาก็เห็นประเทศไทยเนาะ เพิ่นช่วยเหลือเฮา ช่วยเหลือหลายด้านเนาะ กับคนลาวเนาะ ฉะนั้นเนาะ บ่าวนาบ่อยากให้มีความดราม่า บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวมาดราม่าคนไทย เป็นทางฝั่งไทยดราม่าคนลาวเนาะ ก็คือมันห้ามบ่ได้อยู่แล้วเนาะ แต่บ่าวนาบอกไว้เลยเนาะว่าช่องบ่าวนานี่บ่สนับสนุนเรื่องราวที่ดราม่า มันบ่ดีเนาะ เพราะช่องบ่าวนา ช่องยูทูบบ่าวนานี่ไปเบิ่งได้เนาะว่าบ่าวนาพยายามเนาะ ทำเรื่องดีๆ เนาะ เรื่องแบบสวยๆ งามๆ ของกรุงเทพฯ ของคนไทยเนาะ สู่สายตาชาวโลก หรือชาวลาว หรือชาวทั่วโลก ทุกคนได้เบิ่งผ่านช่องยูทูบบ่าวนาเนาะ เพราะบ่าวนาคิดว่าเฮามาอยู่ประเทศเพิ่น เฮาบ่สร้างปัญหาเนาะ เฮาก็สามารถเฮ็ดเรื่องราวดีๆ ต่างๆ เนาะ เพราะว่าถ้าเฮาเบิ่งในสิ่งที่ดี มันก็มีแต่สิ่งดีๆ แหละแม่นเนาะ เฮาบ่ต้องไปหา ถ้าเฮาเบิ่งในสิ่งที่บ่ดี มันก็มีแต่เรื่องบ่ดีแหละแม่นเนาะ แล้วแต่เฮาสิเสพสื่อ แล้วแต่เฮาสิเสพข่าวเนาะ คือเดี๋ยวนี้เนาะ บ่าวนาอยากฝากไว้เนาะ FC บ่าวนาเนาะ บ่ว่าจะเป็นคนลาวหรือคนไทยเนาะ อยากให้นำเรื่องสื่อดีๆ เนาะ ให้เลือกสื่อดีๆ ให้เฮาเบิ่งหั้นนะพี่น้อง ถึงว่าเฮาเบิ่งเรื่องหยังก็ซ่าง เรื่องดราม่าก็ซ่างเนาะ บ่ว่าจะเป็นจากยูทูบทางลาว บ่ว่าจะเป็นจากยูทูบทางไทยเนาะ ถ้าเฮาเบิ่งแล้วเนาะ อยากให้ไปวิเคราะห์เองเนาะ วิเคราะห์แยกแยะเองเนาะว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันจริงหรือบ่จริง ให้พยายามหาข้อมูลเนาะ เพราะว่าบางทีเนาะ บ่าวนาบ่ได้อยากบอกเนาะว่า บางช่องบางสื่อก็จักเอาข้อมูลมาแต่ไส จักเอาเรื่องมาแต่ไส ยูทูบลาวคือกันแหละ จักเอาเรื่องมาแต่ไส บางทีมาเว้าให้มันเกิดความแตกแยก เกิดความดราม่าเนาะ พยายามเนาะ บ่าวนาอยากให้พยายามว่าสร้างแต่เรื่องดีๆ ต่อกันแล้วเนาะ และโลกนี้สิน่าอยู่ขึ้นหลายเนาะ บ่ว่าเป็นยูทูบเบอร์ลาวคือกันเนาะ บ่าวนาอยากฝากว่า อยากให้นำแต่เรื่องดีๆ เรื่องราวดีๆ ระหว่างสองประเทศนี่แหละพี่น้อง สร้างแต่เรื่องดีๆ ขึ้นมาเนาะ เพื่อว่าให้มันน่าอยู่ ให้มันแบบว่า มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้แหละ บางทีคอมเมนต์ดีหั่น มีเป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสนคอมเมนต์แหละ มันอาจสิมีคอมเมนต์ที่บ่ดีจักสี่ห้าคอมเมนต์ซะ แต่ก็จับมาเว้า จับมาเป็นประเด็น จับมาปั่นมาคนก็ได้เนาะ บ่าวนาก็ฝากมานำเนาะ ว่าอยากให้นำแต่เรื่องราวดีๆ มาเว้ากันเนาะ เพราะว่ามันเกิดเรื่องราวดีๆ มากมายเนาะ เพียงแต่ว่าเฮาสินำเสนอหรือบ่แค่นั้นเองเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวนาก็ขอขอบอกขอบใจอีกรอบหนึ่งเนาะ กับบ่าวนาฝากไว้อีกรอบคือกันเนาะว่า ถ้าผู้ใดฮู้เกี่ยวกับการบริจาคเลือดเนาะว่าคนต่างชาติหรือคนต่างด้าวคือบ่าวนานี่นะ สามารถบริจาคเลือดได้บ่ ก็คอมเมนต์บอกบ่าวนาเด้อเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจคนไทยอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ไทยทุกหน่วยงานเนาะ ก็เจ้าหน้าที่ที่แบบอำนวยความสะดวกให้เด็กน้อยลาวคนหนึ่งเนาะ ได้ป่ยนหัวใจและมีชีวิตใหม่เนาะ ก็ที่ฮู้มาก็บ่ได้มีแค่คนเดียวนะ มีหลายคนเนาะที่ว่าเข้าร่วมในโครงการนี้เนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ เนาะ สำหรับคนลาวคนหนึ่งเนาะ ขอขอบอกขอบใจหลายๆ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆ จากใจจริงของคนลาวคนนี้สู่คนไทย เจ้าหน้าที่ไทยทุกคนนะครับ ที่ทำให้เด็กลาวได้มีชีวิตใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ สวัสดีครับ สบายดี บ๊ายบาย